محمد.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله كما قال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. โอ้พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์วันศุกร์ทุกท่านครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงประทานลมหายใจให้พวกเรายังมีชีวิตอยู่ และกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้ ผม ขอตักเตือนตัวของผม และพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน ให้มีความจำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ด้วยกับความจำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง และจงอย่าตาย นอกจากในสภาพที่ท่านเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์วันศุกร์ทุกท่านครับ อิสลาม เป็นศาสนาแห่งความรู้และปัญญา ได้ยกสถานะของการศึกษาไว้ในตำแหน่งที่สูงส่ง คำแรก ที่โองการอัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือคำว่า อิกเราะ จงอ่าน คำสั่งอันกว้าง คำสั่งอันก้องกังวานนี้มิได้เป็นเพียงการเริ่มต้นของภารกิจแห่งการเป็นศาสนทูตของชายที่ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศถึงความสำคัญอันยิ่งใหญ่ของการอ่าน การเรียนรู้และการแสวงหาความรู้ ในทุกมิติของชีวิตเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ยกย่องผู้ที่มีความรู้ เหนือกว่าผู้ที่ไม่มีความรู้ ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัซซุมัร อายะห์ที่เก้าความว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุล ฮัลยัสตะวิลลซีนยะอ์ละมูนวัลลซีนลายะอ์ละมูน อินนะมายะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด บรรดาผู้รู้กับบรรดาผู้ไม่รู้จะเท่าเทียมกันกันนั้นหรือ แท้จริงผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นที่จะใคร่ครวญ โองการอันทรงพลังนี้ ตอกย้ำให้เราเห็นถึงความแตกต่างอันยิ่งใหญ่ ระหว่างผู้ที่มีความรู้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาใช้แก่พวกเขาให้ปฏิบัติ และพวกเขายังคงจมอยู่ในความมืดมิดแห่งความไม่รู้ โดยที่พวกเขาไม่รู้เรื่องราวใดๆเลย โดยเฉพาะเรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่เรานั้น ไม่รู้แม้กระทั่งคำสั่งใช้ ไม่รู้แม้กระทั่งคำสั่งห้าม เรารู้ทุกเรื่อง ที่ไม่ใช่เรื่องของอัลลอฮ์ และแน่นอน คนสองจำพวกนี้ไม่เท่ากันอย่างแน่นอน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า ตอลิบุลอิลมิฟารีดะตุนอะลากุลิมุสลิมิน การแสวงหาความรู้เป็นหน้าที่เหนือมุสลิมทุกคน หะดีษที่สั้นๆกระชับอันนี้ บ่งบอกถึงความจำเป็นที่มุสลิมทุกคน ย้ำว่ามุสลิมทุกคนไม่ว่าจะชายหรือหญิง จะหนุ่มจะแก่ จะต้องใส่ใจในการศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ และความรู้นั้น มิได้มีไว้สำหรับกลุ่มชนใดกลุ่มชนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นสิทธิและหน้าที่ของมุสลิมทุกคนที่จะต้องไขว่คว้าในการหาความรู้นั้น พี่น้องผู้ร่วมละหมาดญุมอะห์วันศุกร์ทุกท่านครับ ผมอยากจะฝาก ให้พี่น้องทุกคน จงตั้งใจ จงสนใจ จงศึกษาอิสลามกันเถิดพี่น้อง ไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านจะแยกแยะความจริงออกจากความเท็จได้อย่างไร ในเมื่อท่านไม่มีฐานข้อมูลที่ถูกต้องอยู่ในมือเลย ท่านจะดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วท่านจะร้องไห้ได้อย่างไร ในในเมื่อท่านไม่คิดด้วยซ้ำที่จะศึกษาอัลกุรอานศึกษาความหมายของดุอาที่ท่านขอ ท่านจะเข้าใจในพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ได้อย่างไร ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้อย่างลึกซึ้งได้อย่างไร ในเมื่อท่านรู้จักพระองค์เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น นามของพระองค์มีกี่พระนาม พระเจ้าของเรามีความเมตตาเพียงใด ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ เราจะรู้ สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรในเมื่อเราไม่ศึกษาไม่แสวงหาไม่คิดที่จะเรียนด้วยซ้ำสิ่งหนึ่งที่น่าเศร้า เราภูมิใจกับความรู้เดิมๆของเรา จบฟัดดูอีนป หก พอแล้ว ไม่ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้ว ไม่เพิ่มเติมอีหม่านเข้าไปในหัวใจ พอใจและเติมเต็มกับความรู้ที่ตัวเองมีแค่นั้นและบอกว่าตัวเองรู้แล้ว กันนั้นหรือพี่น้อง วันนี้ พอเวลาเรายกมือขอดุอา เราไม่เคยน้ำตาไหลสักครั้งเดียวเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจเลยว่าความหมายที่เราขอในดุอามันคือความหมายว่าอย่างไร เรายืนละหมาดแม้กระทั่งสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ เราบางคนยังแปลสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ไม่ได้เลยอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แล้วท่านจะลึกซึ้ง กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร พี่น้อง ผู้เป็นบิดา ฝากถึงมารดาด้วย และผู้ที่เป็นผู้ปกครองทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปลูกฝังความรักในการศึกษาให้กับบุตรหลานของท่าน จงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและสนับสนุนให้พวกเขาได้ศึกษา สิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือศาสนา จงสร้างบรรยากาศในบ้าน ของท่าน ในเรื่องราวของศาสนา จงเพิ่มเติมความรู้ของท่านในเรื่องราวของศาสนาให้กับลูกๆของท่าน จงเป็นแบบอย่างที่ดีในการอ่านกุรอานในการอ่านหนังสือและในการแสวงหาวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของศาสนา บรรดาผู้ปกครองครับท่านจงตระหนักว่าการลงทุนในการศึกษาให้กับบุตรหลานของท่านคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคง ทั้งในอนาคตของท่าน และเป็นความดีงามที่จะติดตัวของท่านไปตลอดชีวิต ท่านดีใจใช่ไหมครับที่วันนี้ลูกหลานของท่านลูกของท่านยืนเถียงท่านยืนด่าท่าน ท่านดีใจหรือครับที่วันนี้เมื่อท่านลงไปอยู่ในหลุมกุโบร์ไม่มีลูกหลานคนใดของท่านเลยแม้แต่จะยกมือขอดุอาให้กับท่านเขาก็ไม่ทำท่านต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอครับ พี่น้อง ลูกๆหลานๆที่เป็นเยาวชนทั้งหลาย นักเรียนนักศึกษาทุกท่านครับ จงตระหนักถึงคุณค่าและโอกาสที่ท่านกำลังได้รับ จงขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาวิชาความรู้ จงใช้เวลาของท่านให้เกิดประโยชน์สูงสุดจงแสวงหาความรู้ด้วยความกระหายใคร่รู้ จงอย่าท้อแท้ต่ออุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ท่านจงจำเอาไว้ อนาคตของประชาชาติอิสลามอยู่ในมือของพวกท่านโอ้บรรดาเยาวชนทั้งหลาย ความรู้และปัญญาของพวกท่านคือความหวังของพวกเรา และความเจริญก้าวหน้าของพวกเราทุกคน โอ้บรรดาท่านผู้มีตำแหน่งทั้งหลาย โอ้บรรดาท่านผู้มีตำแหน่งทุกท่านครับ พวกท่าน เป็นทั้งแบบอย่าง เป็นทั้งตัวอย่างให้กับบรรดาพวกเรา และบรรดาเยาวชน อามานะห์คือสิ่งที่พวกท่านได้รับไป และพวกท่านอย่าลืมว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม นั่นคืออามานะห์ของพวกท่านและท่านอย่าลืมว่าท่านจะต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ และท่านก็จะต้องถูกสอบสวนในอามานะห์ของท่านที่ท่านได้ ถูกมอบหมาย และรับเอาไว้ ดังนั้นในเรื่องของอามานะห์ที่ท่านรับไป ทุกท่านที่มีตำแหน่งครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย ท่านต้องยืนต่อหน้าอัลลอฮ์และท่านจะต้องตอบกับอัลลอฮ์ในอามานะห์ที่ท่านรับไป หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลุกุมรออินวะกุลุกุมมัสอูรินอันรออียะติฮ์ ทุกๆคนมีหน้าที่ และทุกๆคนก็จะต้องถูกสอบในหน้าที่ของตัวเอง ท่านลืมเรื่องราวของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบไปแล้วกันนั้นหรือ วันหนึ่งที่ท่านอุมัรเดินออกตรวจตาบนแผ่นดินของท่าน ท่านได้ไปเจอหญิงคนหนึ่งกับลูกๆของเขา โดยที่หญิงคนนั้นเอาหินใส่ไว้ในภาชนะเพื่อต้ม น้ำหลอกให้เด็กๆที่กำลังหิวได้หายหิวและหลับไป ท่านอุมัรไปหาหญิงคนนั้นโดยที่หญิงคนนั้นไม่ทราบเลยว่านี่คือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ หญิงคนนั้นบอกว่าทำไมท่านไม่ไปร้องเรียนกับอุมัรเขาบอกป่านนี้อุมัรหลับไปแล้ว แต่อุมัรกำลังเดินตรวจตาดูประชาชนของท่าน ท่านไปที่ไบตุลมาน แล้วท่านก็ไปกับชายหนุ่มนะครับที่เป็นคนดูแลท่าน ชายหนุ่มคนนั้น อัสลัมบอกว่ายาอุมัรอามีรุลมุมินีน เดี๋ยวแป้งอันเนี้ยฉันจะแบกเอง ท่านอุมัรบอกไม่ได้ ท่านแบกบาปของฉันในวันกิยามัตได้กันนั้นหรือ เรื่องอามานะห์เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆและเราจะต้องยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ตอบในเรื่องอามานะห์ที่เรา รับผิดชอบอันนี้เรื่องใหญ่มากๆจึงฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านที่รับผิดชอบในเรื่องของอามานะห์ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตาม พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ สุดท้าย ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความเข้าใจในศาสนาให้กับพวกเรา ทรงเพิ่มพูนความรู้ให้กับพวกเรา และทรงทำให้พวกเราเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากความรู้ที่เราได้เรียนมา อย่าให้เราเป็นผู้ที่รู้อย่างเดียวและไม่นำสู่การปฏิบัติ สิ่งที่น่าเศร้า ไม่ใช่ว่าเราขาดผู้รู้แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือสิ่งที่เรารู้และเราไม่ปฏิบัตินั่นเอง การโกหกที่น่ารังเกียจที่สุดคือปากบอกว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่การของการกระทำของเขาคือตรงข้ามกับสิ่งที่เขาพูดอะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอให้พวกเรานั้นออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ด้วยเถิด ขอพระองค์อัลลอฮ์ทรงนำทางพวกเราไปสู่หนทางที่ถูกต้อง และทรงทำให้พวกเราเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการของพระองค์จนกระทั่งความตายได้มาถึงเราและให้เรากลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ด้วยเถิด อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذخرنا ومولانا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الحج حج محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل, وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة.